เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุมอยู่ลุมอยู่ใช้ได้ใช้ได้ เนี่ยผมอุ้ยตายตัวแล้ว เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Pocket Ants สร้างอาณาจักรเหล่ามดดำกันในตอนที่ 2 กันแล้วนะครับผมแม่สำหรับใน part ที่แล้วนี่ เรียกได้ว่าเราก็เป็นมือใหม่นะครับ ในการสร้างรังมดเลยก็ว่าได้ เดี๋ยวในวันนี้นี่เราก็จะมาทำการพัฒนารังมดกันต่อนะครับผมมาดูซิว่าวันนี้นี่เราจะไปได้ถึงขั้นไหนกันนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเล่นนี่ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่อาตี๋นี่ในการพัฒนารังมดในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็อย่ามัวเสียเวลากันเลย ลุยเลยครับ มีรางวัลประจำวันกันด้วย รับไปเลยครับผม มา ตอนนี้นี่เราก็อยู่กับเจ้ามดที่ เอ๊ะ จะว่าไปหายไปไหนกันหมดตอนนี้ น่าจะไปหาอาหารอยู่หรือเปล่า อ๋อ นี่ไง โอ้โหทำงานอย่างว่าเป็นระเบียบ <laughs> แม่กำลังค่อยๆ เก็บใบไม้ครับผม แล้วก็เก็บอาหารเพิ่มอีก 2 ตัวใช่ไหมตอนนี้ เดี๋ยวเราจะทำการปรับเปลี่ยนให้แบบว่าเก็บใบไม้มากขึ้นนะครับผม แบบนี้ เพราะว่าเราจะต้องใช้ในการอัปเกรดรัง มีคนบอกว่าราชินีนี่เราสามารถให้ผลิตไข่ได้โดยการอัปเกรดรังนะครับผม ถ้าอยากจะกินนี่จะมีรูปเห็ดขึ้น แม่แสดงว่าตอนนี้นี่ยังไม่อยากจะกินอะไร เดี๋ยวเราก็จะช่วยออกไปหาใบไม้เพิ่มเติม เนี่ยผมโอ้โหทำงานแบบเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ใบไม้ตอนนี้นี่เริ่มจะแหว่งแบบนี้ครับผม โอ้โหแสดงว่าถ้ากินไปกินมานี่อาจจะมีแบบว่าหมดได้ครับผม เราอาจจะต้องหาแหล่งอาหารใหม่นะครับ ดูสิวิด้านบนมีฟักทองซะด้วยใช้ทำอะไรเอ่ย ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย เป็นช่วงเวลากลางคืน โอ้โห มีเวลาด้วยครับผม เพิ่งจะรู้นะเนี่ย มาวางไปก่อนโอ้ยมืดๆแบบนี้นี่ พวกมดจะเป็นอะไรหรือเปล่านะ เราจะมาอัปเกรดเนี่ยผม ดูสิ อันนี้นี่ใช้เมล็ด เราก็ต้องทำการสร้างที่เก็บเมล็ดกันก่อนใช้เวลาประมาณ 1 นาที แล้วเดี๋ยวค่อยไปเก็บเมล็ดอัลมอนด์กันนะครับ ระหว่างนี้ให้พวกมดเก็บใบไม้ไปก่อน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูด้านบน ฟักทองงั้นเหรอ เฮ้ย เจอแล้วฟักทอง โอ้โห ลูกใหญ่แน่นอนแบบนี้ อุ้ย ฟักทองฮาโลวีนครับผม กินได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเฮ้ย เก็บได้ด้วย โอ้โห โคตรใหญ่เลย <laughs> ดูสิ เฮ้ย มาเป็นชิ้นๆแบบนี้ ฟักทองนี่ ถ้าเราฆ่ามดแดงได้นี่ เราจะได้100 ชิ้น ถ้าเราเก็บได้ครบ500 ชิ้นนี่ เราจะได้แอตแทรกนี่คืออะไรเอ่ย ดูท่าทางจะเป็นแมลงครับผม ถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ตอนนี้นี่ฟักทองของเราจะเอาไปเก็บที่ไหนเอ่ย ไม่มีที่เก็บฟักทองใช่ไหม โอ้โห ลังนี่บอกเลยว่าโคตรไกลจริงๆ เอาละตอนนี้นี่กลับมาเป็นตอนเช้ากันแล้ว เอาฟักทองนี่มาเก็บที่ตรงนี้ได้ไหมเอ่ย ดูสิ วางลงไป เอ้าหายไปเลย อะไรวะเนี่ยปะโถต่อไปก็การจะอัปเกรด ตรงนี้นี่ใช้10ใบไม้ทำให้เก็บอาหารได้มากขึ้นอัปเกรดไปก่อนเลย ตอนนี้นี่โอ้โหอาหารก็ค่อนข้างจะยังเหลือเยอะอยู่เดี๋ยวเราจะเรียกรวมพลให้ทุกตัวนี่ไปช่วยกันเก็บ เมล็ดอัลมอนด์กันสักหน่อยสั่งตรงนี้ไปเลยปึ๊บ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 นี่ confirm แล้วก็ตอนนี้นี่เราจะไปทำการ mark จุดครับผม mark จุดเอาไว้ เป็นการเผชิญหน้าครั้งแรกครับผม ตอนนี้นี่เราก็จะสั่งเก็บเกี่ยว มดแดงกำลังแบบว่ามองไม่เห็นเราโอเคนี่แหละได้แล้วโอ้โหขนกลับเลยเพื่อนโอเคถือว่าได้เมล็ดแบบใหม่มาแล้วคราวนี้นี่เราจะต้องใช้ในการอัปเกรดรังที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นวางลงไปแม่เมล็ดพืชครับผมโอ้โหแป๊บเดียวนี่เวลากลางคืนอีกแล้วโอเคปะ ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆครับผมเราจะพยายามแบบว่าไม่ตายนะครับเอาละคำสั่งฟรึบ เก็บไปเลยโอ้โหมดทหารยังไม่มานะครับตอนนี้ปลอดภัยอย่างแน่นอนได้แล้วได้แล้วดูสิเราจะเฝ้าเพื่อนของเราโอ้โหทำงานแบบยอดเยี่ยมตอนนี้นี่เราก็มีประมาณ6เมล็ดเฮ้ยเขาบอกว่าราชินีนี่กำลังหิวครับผม เราควรจะไปให้อาหารกันหน่อยไม่งั้นนี่อาจจะตายได้ใช่ไหมเอ่ยมีการเตือนด้วยนะเดี๋ยวเราเอาอาหารไปให้แป๊บหนึ่งเก็บขึ้นมา โอเค นำไปป้อนครับผมโอเคครับผมโอ้โหตัวสีเขียวเลยนะเฮ้ยออกไข่ครับผมป๊าบมาอีกแล้วยอดเยี่ยมยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่เดี๋ยวผมออกมาสิแล้วเข้า ก็ยังอยากจะกินเพิ่มเราจะสั่งให้มีตัวหนึ่งนี่ป้อนอาหารราชินี ได้ครับผม ไปเลยนั่นแหละทำหน้าที่ของเจ้าตอนนี้นี่เรามีมดประมาณโอ้เพิ่มได้เป็น10ตัวแล้วยอดเยี่ยมสิค่อยๆขยายเผ่าพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะมีตัวที่ไปให้เก็บใบไม้เพิ่มด้วยเอาละตอนนี้นี่เพิ่มเมล็ดอีกนิดหนึ่งโอ้โหมดสีแดงนี่มันเยอะจริงๆเฮ้ยใจเย็นเพื่อน มันมีมดทหารออกมาลาดตระเวนตรงนี้หวังว่าเพื่อนของเรานี่จะไม่ถูกโจมตีโอเคครับผมเป็นจังหวะที่ดียังไม่มีใครตายใช่ไหมเอ่ยกลับรังกันเถอะตอนนี้รู้สึกว่าเมล็ดอัลมอนด์ของเรานี่จะเพียงพอแล้วนะตอนนี้มีประมาณ16เม็ดสำหรับอาหารก็มีคนป้อนประมาณตัวเดียวนี่น่าจะเพียงพอใช่ไหมเอ่ยเอ๊ะเดี๋ยวก่อนทำหน้าที่ป้อนอาหารหรือยังเอ่ยราชินีหิวแล้วเนี่ยนายหายไปไหนเนี่ยสงสัยจะถูกมดทหารนี่เขมือบไปแล้วเรียบร้อย เฮ้ยแย่จริงๆเอาอาหารไปก่อนออกไข่มาเลยฟรึบแล้วตอนนี้นี่เราจะมาทำการขยายอะไรดีเอ่ยนี่ไงสามารถสร้างมดทหารได้แล้วใช้เมล็ดอัลมอนด์15ครับผมโอเคแล้วก็ระยะเวลาประมาณ3นาทีดูสิที่สำหรับการเก็บไข่ใช้เมล็ด25ครับผมเดี๋ยวเราจะต้องมีมดให้เยอะกว่านี้กันก่อนเพื่อที่จะได้ทำงานได้แบบยอดเยี่ยมเดี๋ยวเราจะลองสั่งให้เจ้าตัวนี้นะครับมาป้อนอาหารราชินี Confirm ครับผม ไหนดูสิทำหน้าที่ดีไหมเอ่ย นี่ไงกำลังมาป้อนอาหารกันแล้วใช่ เราก็สามารถป้อนได้นี่หว่า อย่ามามัวรอตัวอื่นเลย เอามาให้เองด้วย รอก่อนรอก่อน ออกมาอีกตัวหนึ่งโอ้โห เรียบร้อย มดแดงนี่มีจำนวน 79 ตัว ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน มาฟรึบให้อาหารไปเรื่อยๆ นี่มีมด 8 ตัวกันแล้ว เราจะให้ทุกตัวนี่ไปเก็บเมล็ดกันก่อน ตอนนี้นี่สามารถสร้างมดทหารได้แล้ว มายอดเยี่ยมครับผม ต้องใช้ 15 ฟุตกับทหารงั้นเหรอ น่าจะกดแบบนี้นี่แหละ นี่ไง 15 เห็ด ดูสิ มดทหารตัวแรก โอ้โห เป็นสีนี้งั้นล่ะ สุดยอดแน่นอน ออกมาเลยเพื่อน เอ๊ะทำไมฟักนานเหลือเกิน อุ้ย ออกมาแล้ว <laughs> สำหรับตอนนี้นี่มดทหารของเราสามารถไปจู่โจมเจ้าแมงมุมกันได้ ถ้ามีสัก 6 ตัวนี่ก็น่าจะสามารถต่อสู้ได้นะครับผม เอาละมดทหารตอนนี้นี่น่าจะทำการเฝ้ารังอยู่ โอ้โห นี่ไง ตัวค่อนข้างจะใหญ่นะครับ แล้วก็มีเขี้ยวที่น่ากลัวกันเลยทีเดียว ตอนนี้นี่เราก็จะให้มีมดไปหาเมล็ดกับอาหารเพิ่มประมาณนี้ เราก็มาหาอาหารเพิ่มเติมด้วยดีกว่า ช่วยเพื่อนกันหน่อย เพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้เห็ดนี่ในการสร้างมดทหารนะครับทำหน้าที่ของตัวเองกันด้วย การหาเมล็ดอัลมอนด์นี่โอ้ยมี 40 อันกันแล้ว ค่อนข้างจะเยอะแยะน่าดู ก็สำหรับในตอนนี้นี่ เดี๋ยวเราก็จะทำการนี่ครับผม สร้างที่สำหรับการเก็บไข่กันเลย1 นาทีครับผม โอ้โหคราวต่อไปนี่ ถ้าอยากจะอัปเกรดมดราชินีให้สร้างทหารเลเวล 2 เราต้องมีเมล็ดอัลมอนด์ประมาณ 75 เมล็ด แล้วก็ตรงนี้นี่ที่สำหรับการเก็บชิ้นส่วนของแมลงที่เราทำการจัดการได้งั้นสินะ แม่น่าจะต้องอัปเกรดเหมือนกัน โอ้โห มีสิ่งที่ควรจะอัปเกรดเยอะแยะกันเลยทีเดียว เอาละอัปเกรดเสร็จสิ้นครับผม นี่เราสามารถมาเก็บไข่ตรงนี้ได้ ไข่ที่เราควรจะเก็บก็จะถูกนำมาไว้ที่ตรงนี้ อ๋อ เผื่อว่าราชินีนี่ฟักไข่ได้ช้านะครับ แล้วก็ขอสั่งให้มดที่ว่างงานนี่ไปเก็บเมล็ดอัลมอนด์เพิ่ม 4 ตัวกับ 4 ตัวไปก่อน นี่ครับผม มดทหารเพิ่มมาอีกแล้ว มดทหารของเราก็มีประมาณ 3 ตัว ถ้ามีอีกหลายๆตัวนี่เราค่อยไปจัดการแมงมุมแล้วกัน เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมเราจะช่วยกันเก็บอาหารกันก่อน หน่วยที่ไปหาเมล็ดนี่ค่อนข้างจะตายบ่อยเพราะว่า เจอมดทหารนะผมแม่มามองดูกันชัดๆ มดทหารที่สุดแสนจะดุร้ายนะครับผมสำหรับใน part นี้นี่ เดี๋ยวเราจะทำการกำจัดแมงมุมกันให้ดูนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่า แต่เราควรจะมีที่สำหรับการเก็บขาของพวกแมลงด้วยนะ ไม่งั้นนี่การไปกำจัดก็น่าจะไม่มีประโยชน์ที่สำหรับเก็บอันนี้ ใบไม้ 50 เมล็ด 50 ครับผม โอ้โห ตอนนี้นี่ใบไม้ตรงนี้นะครับผมค่อนข้างจะเหลือน้อย ถ้าดูจากตัวเลขด้านบนนี่น่าจะเก็บได้อีกแค่ประมาณ 149 ชิ้น ตอนนี้นี่เราก็มีมดทหารเพิ่มอีกตัวหนึ่งฟรึบน่าจะเป็น 6 ตัวกันแล้ว ถ้าแบบนี้นี่เราก็น่าจะไปลองสู้กับเจ้าแมงมุมได้นะ อะไรเอ่ยตอนนี้เขาบอกว่าเราสามารถทำการกดคำสั่งนะครับ เพื่อสั่งพวกมดทหารในการออกไปจู่โจมได้ครับผม เอาละพวกมดทั้งหลาย นี่ไง โอ้โห กดคำสั่งให้แบบว่าติดตามนะครับ คลิกเพื่อสั่งโจมตีได้ครับผม เอาละอย่างเช่นตอนนี้นี่เวลาเหมาะสมได้เวลาในการจู่โจมแมงมุมกันแล้วอุ้ย attack ไปเลย เดี๋ยวผม เฮ้ยเจ้าแมงมุม <laughs> จู่โจมมันสิ เฮ้ย ตายครับผม เฮ้ย โอ้โห attack มัน นั่นแหละ กัดเข้าไป จึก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 โอ้โห แมงมุมเลือดหาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุมอยู่ ลุมอยู่ ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวผม อุ้ย ตายตัวแล้ว ตอนนี้นี่เราไม่สามารถกัดได้ครับผม แต่ว่าเราสั่งให้เจ้าตัวนี้ลุมขยี้มัน โอ้โห ตายไปเรื่อยๆ จะไหวไหมเนี่ย เหลือ2ตัว ใจเย็นใจเย็น มานี่มานี่ ลบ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 แล้วก็เดี๋ยวผม ค่อยๆ สั่งจู่โจมไปเรื่อยๆ มา ประมาณนี้ attack ไป เดี๋ยวผม เฮ้ย มันจะขย้ำเราเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผม เอ้า ตายตัวนึงเสียดายครับผม เฮ้ย ยังไงดีวะเนี่ย น่าจะมีสักประมาณ 6 ตัวนะ ถึงจะสามารถสู้มันได้แบบดีเยี่ยมแน่นอนดูสิ กลายเป็นศพครับผม สำหรับตอนนี้นี่การหาเมล็ดก็ค่อนข้างจะทำได้ดี ควรจะสลับมาที่หาอาหารเพิ่มเติม เพื่อที่จะได้สร้างมดทหารที่ดีมากขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยกลับไปแก้มือกับเจ้าแมงมุมกันใหม่ เอาละสำหรับตอนนี้นี่เราก็จะมาใช้เมล็ดกับใบไม้นี่ในการสร้างนี่เลย ที่สำหรับเก็บขาแมลงครับผม ประมาณ1นาที แล้วก็ทำการสร้างมดทหารเพิ่มปรืบเอาละตอนนี้นี่มีเห็ด32ครับผมปั๊บปั๊บมาอีก2ตัว ใบไม้นี่ใกล้จะหมดกันแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องไปหาแหล่งอาหารใหม่กันด้วย นี่เลยที่สำหรับเก็บขาแมลง1ดาวครับผม ในตอนนี้นี่เดี๋ยวเราจะแวะไปดูเจ้าแมงมุมกันหน่อยว่าเลือดนี่เป็นยังไงกันบ้างครับผม โอ้โห ไม่ <laughs> อะไรวะเนี่ยเฮือกำเนิดใหม่อีกตัวหนึ่งโอ้ย โอ้โหใบไม้นี่แทบไม่เหลือครับผม แหล่งอาหารที่หมดเกลี้ยง เฮ้ย เสียดายจริงๆ อุตส่าห์อยู่ใกล้หลัง แล้วคราวต่อไปนี่เราต้องไปแย่ง อ๋อ ด้านบนมีอยู่ เรียกรวมพลครับผม มาเลยเพื่อน 1 2 3 4 5 6 นี่แหละ ได้เวลาในการจู่โจมศัตรูเราจะต้องแอบแนวหลังนิดหนึ่งเพื่อความปลอดภัย นี่แหละปุ๊บ สั่งโจมตียับจึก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 โอ้โห โอ้โห ตายแน่ แกตาย เจ้าแมงมุม ดูสิครับผม โอ้โห โดนขยี้ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ตายเรียบร้อยครับผม โอ้โห เป็นไง มีการฆ่าแล้วก็การจับนะครับ โอ้โหฆ่าไปก่อนดีกว่าแบบนี้ เรียบร้อยดูสิ เราจะทำการเก็บเกี่ยวเจ้าแมงมุมตัวนี้โดยการแบบนี้ใช่ไหมเอ่ย อ๋อ นี่ไง Dead Spider โอ้โห ได้เป็นชิ้นส่วนครับผมป๊าบ นี่ขาแมลง <laughs> เราสามารถสั่งให้พวกมดตัวต่างๆนะครับ มาเก็บชิ้นส่วนตัวนี้ได้ด้วย เก็บได้ประมาณ 20 ชิ้น โอ้โห ช่วยกันขน แม่ซากศพของเจ้าแมงมุมตัวนี้ รู้สึกว่าอีกหน่อยนี่เราสามารถนำเจ้าแมงมุมตัวนี้มาเลี้ยงไว้ในรังได้ด้วยงั้นเหรอ โอ้โห น่าสนใจนะครับผม เลี้ยงเพื่อเก็บวัตถุดิบหรืออะไรแบบนี้งั้นสินะ ปรื๊บขาแมลง นี่คืออะไรเอ่ย สีชมพูชมพูแบบนี้ ไหนดูซิ ส่วนที่จะใช้ขาแมลงในการอัปเกรดก็คือตรงนี้ เป็นที่สำหรับจับแมงมุมมาไว้ตรงนี้นะครับผม น่าจะเป็นประมาณนั้น แล้วก็ที่สำหรับการเก็บ honey อะไรเนี่ย น้ำผึ้งเหรอ โอเคนะครับผมก็สำหรับใน part นี้นี่แม่เราได้เห็นการต่อสู้ของเจ้ามดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใน part หน้านี่เราจะมาทำอะไรกันบ้างก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อนะครับผม โอ้โหขาหน้านี่หายไปแล้ว <laughs> ค่อยๆเด็ดไปทีละส่วนสำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋นี่ในการพัฒนาอาณาจักรมดในตอนหน้าสำหรับในตอนนี้นี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บขอบคุณที่รับชมนะครับผม